เพราะเหตุใดสิงโตคำรามอังกฤษถึงต้องพบเจอกับความชอกช้ำอยู่บ่อยครั้ง เมื่อต้องมาปะทะกับอินทรีเหล็กเยอรมนี ร่วมหาคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport About เรื่องเล่าของคนรักกีฬาครับ วันนี้เราจะอยู่กับศึกฟุตบอลยูโร 2020 และบิ๊กแมตช์ที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ สิงโตคำรามอังกฤษ เปิดเวมบลีย์สเตเดียม รับการมาเยือนของอินทรีเหล็กเยอรมนี โดยในแมตช์นี้จะเกิดขึ้นในวันอังคารที่ 29 มิถุนายน เวลา 5 ทุ่ม โดยการเจอกันในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 8 ในรายการระดับเมเจอร์ อย่างฟุตบอลยูโร หรือแม้กระทั่งเวิลด์คัพหรือฟุตบอลโลกนั่นเองครับ แล้วทำไมทีมชาติเยอรมนีถึงกลายมาเป็นคู่แค้นตลอดกาลกับทีมชาติอังกฤษได้ เรื่องนี้ต้องย้อนไปถึงปี 1966 อังกฤษที่เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปีนั้น และได้เข้ารอบไปถึงนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งเตะกับเยอรมนีนี่แหละครับ ซึ่งตอนนั้นประเทศเยอรมนียังใช้ชื่อว่าเยอรมันตะวันตก และในแมตช์นั้นเจ้าภาพอย่างทีมชาติอังกฤษก็ชนะเยอรมันตะวันตกได้สำเร็จ และได้แชมป์ฟุตบอลโลกสมัยแรกและสมัยเดียวมาครองได้สำเร็จ แต่ก็เหมือนจะมีอาถรรพ์อยู่เรื่อยมาครับ เมื่อทีมชาติอังกฤษต้องมาฟาดแข้งกับเยอรมนีอีกครั้งในรายการเมเจอร์ และสิงโตคำรามไม่สามารถเอาชนะอินทรีเหล็กได้อีกเลย แปลว่าฟุตบอลทีมชาติอังกฤษโดนเยอรมันเขี่ยตกรอบมาแล้วถึง 7 ครั้ง มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายเลยครับ ทั้งอาถรรพ์เรื่องการยิงจุดโทษที่ไม่เคยเป็นใจให้นักเตะสิงโตคำรามเลยสักครั้ง หรืออย่างเช่นลูกยิงของมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษแฟรงค์แลมพาร์ดที่แฟนบอลต่างก็เห็นว่าเข้าประตูไปแล้ว แต่ในยุคนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีอย่าง goal line ส่งผลให้อังกฤษพ่ายให้เยอรมนีอีกครั้งแบบน่ากังขาครับ มาจนถึงปัจจุบัน แฟนๆทีมชาติอังกฤษหมายมั่นปั้นมือเหลือเกิน ว่าพวกเขาจะล้างอาถรรพ์นี้ได้สักที เพราะผู้เล่นชุดนี้ของอังกฤษดูแข็งแกร่งและลงตัวสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่ฝีเท้าจัดจ้าน แต่ก็มีประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆมากมาย หรือรุ่นใหญ่มากประสบการณ์ที่คอยประคองจังหวะเกม และกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้ดี รวมไปถึงยอดกุนซืออย่างแกเรต เซาเกต ที่มีผลงานในระดับเมเจอร์ค่อนข้างน่าพอใจ พาทีมสิงโตคำรามจบอันดับที่ 4 ในศึกฟุตบอลโลกปี 2018 แต่ในทัวร์นาเมนต์ล่าสุด หลังจากผ่านศึกยูโรมาแล้ว 3 นัด แม้ว่าผลงานจะดีเยี่ยม จบอันดับที่ 1 ในรอบแบ่งกลุ่ม แต่สิ่งที่ยังชนะใจแฟนบอลไม่ได้ คือการจัดทัพของกุนซืออย่างแกเรต เซาเกต ไม่ว่าจะเป็นการเรียกตัวผู้เล่นมาติดทีมชาติ ที่เรียกผู้เล่นในตำแหน่งแบ็ครวมกับตำแหน่งเซนเตอร์เข้าไปด้วย นับรวมกันแล้วมากถึง 10 คน รวมไปถึงการที่มีนักเตะตัวรุกระดับโลกมากมาย ที่มีดีกรีถึงดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก แต่ในรอบแบ่งกลุ่มทั้ง 3 เกมที่ผ่านมา ทีมชาติอังกฤษกลับยิงประตูได้เพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้น อาจจะเป็นเพราะแท็กติกของเกมที่เน้นความรัดกุมมากเกินไป เลยดูจะไม่ประทับใจแฟนบอลมากนัก และยังรวมไปถึงระบบลูกรัก ที่มอบโอกาสให้ผู้เล่นที่เซาธ์เกตนั้นประทับใจ แต่ผลงานในสนามกลับทำได้ไม่สมกับโอกาสนั้นเท่าไหร่ เรามองไปที่ม้านั่งสำรองกันครับ มีผู้เล่นระดับโลกมากมายที่รอคอยโอกาสจากกุนซืออย่างแกเรธ เซาธ์เกต ยกตัวอย่างเช่น จาดอน ซันโช โดมินิก คาเวิร์ตเลวิน มาคัส แรดฟอร์ด และในเกมล่าสุดของอังกฤษที่เปิดบ้านพบกับเช็กรีพับลิก ก็ได้แจ็คกรีลิชที่ได้รับโอกาสจากนายใหญ่อย่างแกเรธ เซาธ์เกต ความโดดเด่นของแจ็คกรีลิชนั้นชัดเจน สร้างสรรค์เกมได้อย่างน่าประทับใจ และได้ตอบแทนโอกาสนั้นด้วยการมี1แอสซิสต์แม้จะลงเล่นไม่ครบ 90 นาทีด้วยซ้ำ ด้วยแผนการเล่นของอังกฤษยุคใหม่ที่ดูจะเน้นแท็กติกแบบเหนียวแน่น ต้องโคจรมาเจอกับเยอรมันอีกครั้ง แม้ว่าหลายสื่อจะยกให้สิงโตคำรามเป็นเต็ง2ที่จะคว้าแชมป์ยูโรในครั้งนี้ เนื่องจากนักเตะชุดนี้ของอังกฤษดูแข็งแกร่งและลงตัวมากเหลือเกิน แต่คู่แข่งอย่างเยอรมันชุดนี้ก็ไม่ได้ดูเป็นรองอังกฤษซะทีเดียวนะครับ เพราะผู้เล่นของเยอรมันชุดนี้ก็มีการผสมผสานระหว่างดาวรุ่งฝีเท้าดี และตัวเก๋าเกมมากประสบการณ์ รวมไปถึงอนาคตของกุนซือทีมชาติเยอรมันอย่างโยคิมเลิฟ ที่ได้ประกาศแล้วว่าจะกุมบังเหียนให้เยอรมันเป็นรายการสุดท้าย ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่อาจจะทำให้ผู้เล่นเยอรมันลงเล่นแบบกระหายชัยชนะก็ได้ครับ แต่ผู้เล่นของทีมชาติเยอรมันส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เล่นเลือดใหม่ไฟแรงทั้งนั้น การที่อินซีเหล็กเยอรมันจบรอบแบ่งกลุ่มในอันดับที่ 2 ที่เป็น Group of Death มาได้ ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจครับ แต่ผลงานนัดล่าสุดเกือบจะพลาดพลั้งไปเหมือนกัน เมื่อต้องเจอกับทีมรองบอลอย่างฮังการีที่บุกมาถึงเมืองมิวนิกแต่เล่นได้อย่างบ้าระห่ำสู้ลืมตายชนิดที่ว่าเจ้าบ้านก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน ด้วยฟอร์มและผลงานของทัพทีมชาติอังกฤษ ที่ดูจะเน้นแท็กติกเน้นเกมรับอันเหนียวแน่น ถ้าไม่ปรับจูนให้นักเตะที่รอคอยโอกาสอยู่ได้ลงสนามบ้าง เกมก็อาจจะออกมาอึดอัด เทียบกับทีมชาติเยอรมันที่ทรงบอลยังดูไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ เน้นการเปิดจากริมเส้นที่เราคุ้นตากันนะครับ ฟอร์มโดยรวมก็ 3 วันดี 4 วันไข้ เกมรุกดุดันเมื่อเจอกับโปรตุเกส แต่กับฮังการีก็เกือบจะไม่รอดซะอย่างนั้น กล่าวโดยสรุปก็คืออังกฤษ เน้นเกมรับที่เหนียวแน่น เยอรมันฟอร์มไม่คงที่ ความน่าจะเป็นในเกมนี้ ผมมองว่าในเวลามีสิทธิ์ออกเสมอ แล้วเรามารอดูกันครับ ว่าทีมชาติอังกฤษจะล้างอาถรรพ์ในการดวลจุดโทษได้สำเร็จหรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกับบิ๊กแมตช์ในนัดนี้ พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆ ที่ช่องใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ